เจอเงาแล้วทันไหม
An ally has been defeated. You have defeated. I has been defeated. Your team has destroyed
เรียบร้อย โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนาคอสใน patch ใหม่กันนะที่ปรับเข้ามานะในเรื่องของ passive นะที่ทำให้ตีไวขึ้นกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็นานขึ้นกลายเป็น สาม วินะครับแล้วก็ ulti นะครับอึดขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนไล่นะมาดูดีกว่าว่าเป็นไงบ้างสำหรับ patch นี้นะครับไปรับชมกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สู่ Doyser Channel <laughs> ได้ไหม เดี๋ยวเอาคำดีต้อนรับวันนี้มาใส่แทนช่องได้ไหม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่รู้เสียงเราเสียงเราน่าจะมีมกว่านะ เอฟ ซี ครับว่ะ ต้องจัด เอฟ ซี ทั้งหน่อยแล้ว ให้เขารู้ว่าใครหมู่ใครจ่า อะไรอย่างงี้ป่ะ เดชบุญที่นาคอสยังไม่มีเสียงไทย เล่นนาคอสนี่เมื่อก่อนต้องเลี้ยง stack นะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลี้ยงละกดไปเถอะยังไงก็พอสามวิ ได้ใช้ skill ให้หมดหมดดีกว่า
Could use a couple more enhancements. Quantum leap!
First บับจะเป็นของฝั่งนู้น แปลกๆ
By all means necessary.
โอ้แปลกๆ
Should have brought a bigger blade.
นิโป้เวลสี่แล้ว คิวกอเวลสาม
Have appeared.
รอครับรอแย่ง
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อืม ไม่เป็นไรเพื่อนถือว่าให้ป่าคิว
An enemy
ส่งต่อบัฟส่งต่อบัฟ
defeated.
อย่างน้อยก็ได้มังกรมีคุ้มคุ้มคุ้ม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี้มันบั๊กเหรอ
ถอย
โอ้โหโดนดักสลึกเลยกู ไม่ ก็ว่าแบบมันมีอะไรขึ้นมาน่าต้องแก้นะบั๊กเนี้ยมันทำให้ มันทำให้เรารู้ว่ามี ลอริออนอยู่ใกล้ๆเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้เลยว่า ulti มาจากไหนรู้แค่กำลังจะโดนเขาต้องแก้อะบั๊กเนี้ยไม่แก้แต่ว่าน่าจะ ลอริออนน่าจะอ่อนลงเยอะอยู่นะ แต่บางทีก็ทำให้โลกนะมันใช้ ulti ที่อื่น
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด โจมตี Dark Slayer
Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
มันมาไกลยังไง
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
ยี่หกวินานมาก
Should have brought a bigger blade.
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
Man on a mission.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กัน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ดีขึ้นเยอะนะ ใช้ได้หลายจังหวะอย่างน้อยก็แบบ เวลาใช้เพื่อกันตายมันแบบรู้สึกดีขึ้นนะเมื่อก่อนมันใช้แล้วเหมือนแบบแค่อยากได้เรียนตี <laughs> ไม่แค่อยากได้รี skill จาก Devil อะซึ่งมันแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้คือแบบ ใช้เพื่อโดดเข้าไปแลกกับศัตรูได้แต่ว่ามีโอกาสรอดมากขึ้นเยอะ เมื่อก่อนศัตรูเนี่ยไม่กลัวเท่าไหร่เพราะศัตรูคิดว่าฆ่าเราตายก่อนได้ละสบายๆเราบาง ยิ่งเล่น carry อะไรเงี้ยโหเขาไม่กลัวหรอก ทอนนี่ดีไม่ดียิงสวนเลยมั้งเนี่ย
Eliminate by all means necessary.
อืมกัน damage ไปดิ โอ้โห
ถอย
โอ้โห เกือบไปเกิด โดน flicker วะ
Dragon has been defeated.
อย่างถ้าเมื่อกี้เป็นปกติจะตายมีกัน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ลาไปนิดนึง
Metal body, a killer's
ปลาไหลคลั่งมันเนี่ย
An ally has been defeated.
อืมแปลกๆ
Protect yourself.
โจมตี
Your tower has been destroyed.
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเชเคมีคน headshot
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
เอ้า <laughs> The Fat คือทิ้งเพื่อนไปแล้วเหรอ
Enemy has been defeated.
กำลังไล่ลำเลยกู
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An ally has been defeated.
เจอ เงา แล้วทันไหม
An ally has been defeated.
อะไรเหลือบ้าง
Ultimate!
โจมตี
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
โอ้โห ตัวเหี้ย
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ ไม่ได้โดนไม่ได้โดนลอริออนตายเลยเมื่อกี้โดนมีหน้าปั่นนี่เหี้ย
Shut down!
มันปั่นไปสามพันกว่าเลยหัวแตกเมื่อกี้ไม่ได้กดแข็งอะ
Your tower has been destroyed.
นี่ก็ ว่าอะไรแรงๆวะเมื่อกี้เมื่อกี้ยังรู้สึกไหวไหวไหวแค่ไหวนิดนึงไหวอยู่เมื่อกี้กำลังแบบโอ้โหลอริออนเมื่อกี้มันแบบแรงอะไรจังวะเมื่อกี้ยังแบบยังทนได้เลย เรามีหน้าปั่นไปสามพัน พืด
Has been defeated.
ไม่รู้เรื่องเลยตัวมัน ตีเร็วไงเพิ่งปรับมาใหม่นาคอสเข้าทางเลยมีหน้าชอบเลยตีเร็วเหรอ skill ที่ดีนี่ตีเร็ว
You have defeated an enemy.
ถอย
จุกจุกจุก
กำลังไปช่วย
เอาว่ะจุกรอดว่ะเหล่ท่อไปหนึ่งช็อต ท่อนี่เขินเลยนะครับท่อโดนเหล่ เหี้ยเกือบตาย
กำลังไปช่วย
An enemy has been defeated.
Enemy onslaught. Shut down.
โอ้โห ดูงี้โดดออกมาก่อนดีกว่าแตกอีกแล้วไม่ยอมโดดออก Doyser
An ally has been defeated.
โอ้แตก
An ally has been defeated.
โอ้โหอะไรวะนะ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอเค
You have defeated an enemy.
มึงอย่าเพิ่งปั่น
Have my revenge.
ตายไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
เซอร์
Man on a mission.
Your team has destroyed a tower.
Holy Dragon has been defeated.
Enhancements. Eliminate by all means necessary.
ไม่มี มีไหมไม่มีนู่นอยู่นู่นหมดเลย ตอนนี้ Solo object ไม่เสียเลือดละ ตีแรงตีเบล
Dark Slayer has been defeated.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย
Ultimate!
นี่โหท่าเท่เหี้ยฟันเขาไม่เขาฟันไม่ลดเลย
Your team has destroyed a tower.
ตัวอะไรนี่ เอ้า เมื่อกี้ไม่ได้แรวแรงนะ ยูเอทั้งนั้นเลย
Onslaught.
โดดเข้าไปตีอย่างเท่
Your team has destroyed a tower.
อืม
Bloodbath!
เท่จริง พอไหม
สปรินต์ยังไม่พร้อม
Ultimate! An ally has been defeated.
เงินตันละไม่ต้องใช้ตังค์ตอนนี้ กันเวทยังต้องมีไหมมีเถอะ ฝั่งนู้นมีเวทเยอะซีซีก็
Your team has destroyed a tower.
เยอะมาก ความน้อยกันง่ายเลยเนี่ย รอดูอะทอนสไลด์ก็ใส่เลย
Has appeared. Prepare for the final battle.
ถอยมา ถอย ไม่บางคนชอบไปฟังเป็นถอยกัน ก็เข้าใจว่ามันรากเสียงอ่อยนาน นาน
ถอย
Solo ก็อตยังเสียเลือดอยู่ดีวะ
Infinite Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อืม
Onslaught.
อะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนลึกไปป่ะ
Dominating. Double kill.
ใช่ Doyser ลึกไปป่ะ อือเทไปมุ้ย ประมาณนี้การสับนาคอสปรับใหม่นะฮะ ตัวสายล้าโดยเฉพาะ ตีตั้งนานเนี่ย damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง ถ้าเป็นแบบป่าตัวอื่นเนี่ยเวลาเกิดเกิดเนี่ยมันจะตีสามสิบเปอร์ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับนาคอสปรับใหม่ในวันนี้นะก็ ถือว่าเป็นการปรับที่ดีมากๆสำหรับนาคอสนะถ้าดอยลองเล่นมาหลายตาเนี่ยการ buff ทำให้ passive มันเนี่ยตีไวขึ้นเนี่ยกลายเป็นสามวิเนี่ยมันก็ฟาร์มสบายขึ้นนะ รูนดูดเลือดก็ใช้ได้คล่องขึ้นนะ late game ก็ใช้ง่ายขึ้นดาบขี้ก็เล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วสายขวานเนี่ยก็ใช้ คอมโบ กับ ulti ที่ปรับมาใหม่ดีมากกัน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอยมองว่านาคอสตอนนี้ก็เก่งขึ้นมากนะเก่งขึ้นมากแต่ถามว่ามันจะถึงขั้นแบบเป็นตัว Triple S เลยไหมในความรู้สึกดอยดอยก็รู้สึกว่าถ้า late game มันก็ยังแบบ หนึ่งหนึ่ง สู้ป่ายฝั่งยากอยู่แต่ในเรื่องของการทำ space อะไรเงี้ยมันดีขึ้นเยอะนะมันฟาร์มไวขึ้นนะมันอึดขึ้นตายยากขึ้นนะครับดอยว่าถ้าเล่นเก่งๆดอยว่าก็เล่นได้ตลอดนะสำหรับนาคอสเล่นง่ายขึ้นละเยอะเลยเมื่อก่อนเนี่ยมีปัญหามากโดนแบบเวทโดนต่อโดนโป๊กอะไรเงี้ยมีปัญหามากหรือจะโดดเข้ากลาง fight ยังไงให้รอดเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มีโอกาสจะรอดแล้วมันมีการ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาดอยว่าก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ถ้าใครเล่นช่ำๆนะดอยว่าเล่นได้ทุกตาสำหรับนาคอสใน patch นี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะฮะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนคลิปอะไรต่างๆก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมก็แค่นี้ละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน